มาถึงนาทีระทึกใจนะสำหรับคู่ชิงที่หนึ่งนะครับคู่ต่อสู้เรียกว่าตลอดกาลนะ
สูสี
สูสี
โอ้โห
คู่ครับโอ้โห ต้องบอกว่าชิงจังหวะกันสุดๆนะ
ปีภูมิใจกูแล้ว เอ็นจูอันดับหนึ่งจะเป็นใครและเดี๋ยวมาเป็นสุพรรณหนีเข้าเส้นชัยครับ สุพรรณบุรีเข้าเส้น
เป็นไงบ้าง โคตรดีพี่
วันนี้เราอยู่ที่สนามนี่คลองห้า ดูด้วยข้างหลังทีมงาน
สีเขียวสีเขียวก็น่าจะรู้อยู่นะครับ
อะไรนะ ช่างเซ
ม.กรุงเทพ
วันนี้นะครับ มาทีมชุดใหญ่เลยน้องๆดูแล้วกันรถทั้งหมดกี่คันวะ
มา3 คัน
ผู้ต่อไปเชิญเลยครับเข้าตาช่างได้
4 คัน
หลัก
4 คัน
เลย
เดิม3 6 6ชัก 5
ช่างนันพระรามห้าอ๋อต้องรอแห้วมาพี่
แล้วก็
โอเครู้เรื่องเขาบอกไว้แล้ว
53 ของออฟลูกช่างแม็ปอีกหนึ่งคันซึ่งวันนี้
สมหวังเลยครับ
เรียกว่ามาระเบิดกันประมาณ600 เมตรกัน
มันแน่นอน
ความพร้อมไม่ต้องถามถึงดูตาลุงก่อน แดงเลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
นั่น บางไม่นอน 3-4 วัน 5 วัน
บอกว่าบังอ่อนเถอะเอ้ยท้า อ่อนอ่อน ก็ตอนนี้สำหรับการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันทางยาว600 เมตร นอนบ้างหรือยังครับไม่ถามแล้วแดงเลย
อดนอนไป คืนนึง
ครับ
แล้วก็มานอนเมื่อคืนตี 3
ความพร้อมของคนโอเค
ได้อยู่ก็มึนๆนิดนึง
รถของเราทุกคันเป็นยังไงบ้างครับบาง
ก็พอวิ่งได้แต่ 6-6 นี้ก็พอวิ่งได้แต่ยัง ไม่ถูกใจเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้ไล่เพราะว่า
เรามาเน้นหลักเดิม
สองคันนี้มันมีปัญหาไป แต่ก็ตะกี้นี้เทสไปมีทรงกลับมาที่เดิม
ซึ่งแบบถ้าน้องๆที่ยังไม่ได้ติดตามเนี่ยต้องบอกว่ารถสองคันนี้
รอช่างนันพระรามห้า
เกิดเพราะแผงต้องอย่างขาด
รอตัวขี่นะครับ
ก่อนแข่งหนึ่งวัน
ก้านขาดคันหนึ่งแล้วก็ห่วงแตกคันหนึ่งห่วงเขายังแตก
เอาก้านขาด ก็เลยทำให้จากรถที่มีความพร้อมทั้งหมดเลยอ่ะ มีปัญหาสองคันเลยก็ทำให้
กะจะไล่6-6ก็ไม่ได้ไล่
ครับ แต่ว่าตอนนี้เท่ากับสองคันเนี้ย โอเคแล้ว ก็จะมีแค่66ที่ยังไม่ได้เติมเพิ่มเลยฝาก FC เชียร์ทีมงานเราหน่อยครับบาง
ก็ ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะครับ
ไหนๆมาถึงแล้วก็ต้องพูดถึงวลีเด็ดของบังสักนิดนึงฮะ เกียร์สี่ยังไงนะครับบัง
เกียร์สี่
<laughs> รถมันเป็นอะไรบังทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
เราต้อง เข้าใจมันอ่ะ
ครับ
แล้วเกียร์สี่มันจะเดิน
อ่าฮะ
เราขับ
ปกติเนี่ยไอ้ที่แบบว่ารถเตะเกียร์แล้วมันยกล้อมันเป็นอะไรนะครับบาง รถแหล่น้องๆก็ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยทีมงานช่างเซมองเทพแล้วก็มี collab สจ Number One ด้วยสำหรับสนามนี้ นะครับถ้าน้องๆถามว่าคันไหนสจ Number One ก็จริงๆก็เดี๋ยวไปติดตามตอนแข่งดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงจะแรงแค่ไหนครับก็ติดตามชมกันไป
เอาละครับคู่นี้ครับบอลใหญ่ อภิชาติฟาร์มไก่ไข่เสียยู8 นิ้วนะครับใน พร้อมกันเลยครับคู่นี้ ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับวงล้อเอส ขอบคุณ YSS Up โชคอัพแบรนด์ไทยที่ได้รับยอมรับระดับโลกโซ่สเตอร์โอซากิครับซึ่ง
บางเทได้บายได้บ้านสวน
ภาพ ไม่ว่าโซ่สเตอร์มอเตอร์สำคัญและรถ นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ประจำปีในสนาม โอเค น็อตเฮงสกรู โซ่สเตอร์โอซากิครับ WM Pro 444 ครับ DTD สินค้าคุณภาพ MRX Performance เร่งแรงแซงเหนือใคร ดาต้าเทคครับแผ่นกรองคุณภาพกรองอากาศสำหรับสายมอ
ลำนี้เป็นช่างเซมงเทพ เจอกับเล็กเมืองนนท์และเล็กเมืองนนท์
เอาละครับพร้อมแล้วครับ เซฟกรุงเทพครับ กรเมืองนนท์บายเล็กเมืองนนท์ ฝากกันด้วยครับดรเล็กเมืองนนท์ท่อสูตร LNN วงล้อเอสล โอ้โหพ่อแม่พี่น้องโอ้โห เอาละเว้ยไม่แน่แต่ละวันมากรุงเทพเจอของดีเมืองนนท์เสี ก่อนสั่งลุยเจ้าพ่อเมืองนนท์คนใหม่ก่อนเมืองนนท์จะตามเซมากรุงเทพทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันครับพ่อจ้าพี่จ๋าไม่ทันแล้วเว้ยเซมากรุงเทพเข้าเส้นชัย
มาถึงนาทีระทึกใจนะครับสำหรับคู่ชิงที่หนึ่งนะครับคู่ต่อสู้เรียกว่าตลอดกาลนะฮะ
สูสี
สูสีมันมาก
ไปเล่นได้
ขี่มาตลอด
ช่างเซะมองเทพนะครับเลนขวานะครับ
ไองานให้
track B
แท็กบี
track A เป็น
วัยรุ่นป้ายเหลืองแห่งสุพรรณมาดูกันว่าทีมงานช่างเซมองเทพสจ number one นะฮะ กับช่างเฮง ใครจะเป็นแชมป์สนามนี้ในทางยาว600
เป็นยังไง ใครจะเป็นวัยรุ่นหลักทางยาวที่แท้จริง
เป็นแชมป์แรกนะสำหรับระยะทาง 600 เมตรไปติดตามชมกันเลยดีกว่า คนขี่นะครับ บางเซ่เป็นอัดฟอง13นะครับ
ครับ
แล้วก็ของเฮงเป็นอามระยอง
อามระยอง
อามโคมันยอง สำหรับรุ่นใหญ่สุดในวันนี้นะครับ4จังหวะ ตลอดเพิ่ม4 วาล์วหลักเดิม
ผู้ชิงอันดับหนึ่งตลอจาก World Open แฮร์รี่โอสินและปาร์ตี้ครับ ระหว่างช่างเซมากรุงเทพเจอกับเฮงสุพรรณบุรี คู่ชิงในฝันของใครหลายๆคนครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าใครแพ้ชนะยินดีด้วยล่วงหน้า
ดูนะครับดูนะครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยบอกเลย แข่งหรือบัง อามระยองพร้อมแล้วนะครับอามระยองพร้อมแล้ว คู่นี้เจอกันบ่อยมาก
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ฟาวคู่ไอ้สัตว์เยี่ยวจะแตกอยู่แล้ว
ฝีมือฝีมือ
คู่นะครับแบบต้องบอกว่าชิงจังหวะกันสุดๆนะ
โอ้ยไก่น้อย มึงบีบหัวใจกูเหลือเกินโอ้โห
เรียกว่าไม่นับนะครับรันนี้ไม่นับ
เอากันใหม่
เดี๋ยวไปดูกันนะ
เจ๊บอกแล้ว สูสีดูดี ที่สุดของแท้ เอาวะเอาวะ เข้าไปครับเข้าไป ออกมาจากนี้สูสีเหลือเกินเอาละเว้ยเอาละมาทางสุพรรณกับทางกรุงเทพครับพ่อแม่พี่น้องจะไปซ้ายหรือขวายังมองไม่ออกประตูสมศักดิ์สมศรีเอ็นจูอันดับหนึ่งจะเป็นใครและเดี๋ยวมาเป็นสุพรรณหนีเข้าเส้นชัยครับ สุพรรณบุรีเข้าเส้น ชัยไม่ใช่ มันตัดครั้งเดียวอยู่แล้ว มันตัดครับเดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อน รอดูก่อน โอ้โห
เฮ้ยรถเรา
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆไม่เป็นไรใจเย็นๆก่อนนะครับทุกท่านครับ
ดีกว่านะ
โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดนะคู่นี้มันมากนะไม่ว่าใครจะชนะก็ตามนะ
โอ้โห สูสีจริงๆ
ไฟเราไม่ตัด
พี่น้องครับ
แข่งขันที่สุดยอด
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งช่างเซและก็ช่างเฮงสักหนึ่งรอบครับท่านผู้ชม นี่ครับกำไรคนดูครับกำไรแฟนๆครับโอ้โหของจริงครับ
ใครชนะก็คือสุดยอดของประเทศทั้งคู่นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามชมผลอย่างเป็นทางการของกรรมการนะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟขึ้น
ยังไม่เดินมาให้เลยดูเดินไปไหน
winner หนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งขึ้นขีดนะครับ
รอสักครู่นะครับยังไม่สรุปอย่าง 100% รอสักครู่
เดี๋ยวไปดูนาฬิกาจากทางผู้จัดนะ
เฮ้ยพี่
โอ้โห กรุงเทพเคยดีนะครับเคยดี ต้องรอผลอีกนะแต่ว่าเท่าที่ดูนะคนขี่
มันสูสีมาก
แซงมาแล้ว
มันสูสีมากนะฮะเดี๋ยวรอนะครับรอ
รอผลอย่างเป็นทางการนะ
ยาม
โอ้โหแม่งตื่นเต้นยันผลการตัดสินเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่แค่ไฟ
ลุ้ นยิ่งกว่าลูกจะ
เดียว
ขึ้นเดียว
คลอดอีกนะมด
เดียว
นะมันต้องมาลุ้นกันต่อ
ก็ อย่างที่บอกนะ ไม่ว่าใครจะเข้าก็คือที่สุดของประเทศแล้วทั้งคู่นะ
นะ แล้วก็ ตลาดมาทุกกระชับใน NGO แม่งก็โอ้โหเป็นแสนนะครับ
เดี๋ยวรอผลนะฮะซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการตัดเวลาเนี่ยหลายครั้งมากกรรมการต้องหยุดเช็คอย่างนี้นะครับ
ใช่เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยว ผมยังไม่กินรอเขาจ้ำคนเดียวกับผู้การสองคน
รออีกแป๊บนึง รออีกแป๊บนึงอดใจรอฮะ
ผลการตัดสินนะครับ ผลการตัดสินครับผู้ชนะอันดับหนึ่งได้แก่ ช่างเซมกรุงเทพครับ ไฟไม่ตัดนะครับแต่การดูกล้องแล้ว
ก็
ต่อนำอยู่ 2,000 รถเลยนะครับ
อย่างที่บอกนะว่าสำหรับการแข่งขันนี้นะครับ
ช่างเซมกรุงเทพนะครับเป็นฝ่ายชนะช่างเฮงอันดับสนุกครับขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่น้อง
เป็น รางวัลเป็นโบนัสให้กับคนดูนะทั่วประเทศ
โอ้โห
นี่คือที่สุดของ King of Wave นะครับในปีนี้
ผมไม่ได้อ้างอิงจากไหนครับผมอ้างอิงจากวีรชัยลูกกระจรนะครับประธานฝ่าย
ต้องบอกได้เลยว่า ชนะกันเนี่ยเรียกว่าต้อง
คณะกรรมการตัดสิน
นิดเดียว
ดูจากภาพถ่ายดูจาก
นะครับ
ใช่
ภาพถ่าย
นะครับ
นี่นะครับแชมป์และรองแชมป์ของ King of Wave ปีนี้นะครับ ที่หนึ่งและที่สอง
ครับ
ปรบมือได้ครับ
เอ้ย
ก็บอกได้เลยว่าแข่งกันทั้งปีมันทั้งปี
เจอทั้งปี
กำไรคนดูไปเดี๋ยวชม บ้านยาง
ไป
พัดคลอง13
ให้แจ้ครับแจ้
ก็เรียบร้อยนะสำหรับพิธีรับแชมป์ไปนะครับกับช่างเซมองเทพในสนามนี้ระยะทาง600 เมตรก็เรียกว่าจับมือ
อ๋อให้ไอ้นานไปแล้วใช่ไหมโอเค
แสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่แล้วก็ต้องบอกว่าทุกช่างนะครับเป็นเพื่อนกันแล้วก็ แข่งงานด้วยความสนุกของงานกีฬาจริงๆไป
โอ้โหสนุกครับลุ้นต่อใครจะเป็นเศรษฐี
มาครับ พูดคุยกับ FC ของช่องช่างเซมองเทพหน่อย
จุกละสิจุกละสิถ้ายังมีรถยนต์
วันนี้
ก็
ฮะ
ค่อนข้างเหนื่อยอ่ะผม
เหนื่อย
คันนี้เนี่ยจะบอกให้นะ
ครับ
การขาดผมบอกอยู่
ขาดวันไหนบอกไปสิ
ขาดวันศุกร์ครับ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยเป็นเกมหรือเปล่า
ไม่ใช่จริงๆขาดจริงๆครับ
หรืออะไรขาดจริงๆเรียกว่าอุปสรรค
เอาง่ายๆมาแข่งรถเนี่ยนอน4 ชั่วโมงเอง ก็ ถ้าออกมาซ้อมวันศุกร์ใช่ไหมการขาดคันหนึ่งคันรองห่วงแตก
สองคัน
เรียกว่าพังสองคันแล้วกัน
ใช่แล้วก็ทำรถ
มีรถด่วนอีกคันหนึ่งมาด้วยอีก
ยันตี 3วันเสาร์อ่ะแล้วนอน
ครับ ก็เต็มที่แล้ว
เต็มที่
สำหรับวันนี้
ก็ หายเหนื่อยหน่อย
ได้เป็น King of Wave ของ NPO Underground ซีซั่นนี้
ใช่ใช่ ก็
ทางยาว 600 เมตร
66ชัก5ก็รถน้องไอ้ก๊อตมัน
ครับ
เข้าที่ 1 ที่3
เข้าที่หนึ่ง
โอเค
ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบสำหรับรายการวันนี้
ใช่
ฝาก FC ติดตามหน่อยเกียร์ซี่เรามีอะไรนะ
ก็ เทอร์โบ
เทอร์โบ ไม่พูดดัง ทำไมเตะเกียร์แล้วมันเป็นอะไรนะ
นะ
พอเตะเกียร์แล้ว
เดี๋ยวจะยกล้อ
มันยกล้อมันเป็นอะไรมันถึงยกล้อ
รถมันแรง
รถมันแรงโอเค เอาฝาก FC หน่อยเรา
ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างเซมองเทพด้วยนะครับนะ
วันนี้ลาไปก่อนเพียงแค่นี้ดีกว่าเหนื่อยแล้วไปนอน
วันนี้ลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับนะผมก็กลับไปน่าจะสลบเลยนะครับ
ไปนอนแล้ว
ครับผมก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปติดตามต่อปีนี้แข่งอีกเยอะแข่งอีกยาวแล้วก็ทั้งไม่ว่าจะเป็นทีมที่ได้ที่1ที่2ที่3ทุกคนทำงานเต็มที่นะของ ทีมอื่นเนี่ยเขาเรียกว่าสุด
ไม่ได้นอนเหมือนกัน
ไม่ได้นอนเหมือนกันคือสุดเนี่ยคือบางทีมันเสร็จ จะแข่ง4 โมงเสร็จบ่าย 2นะครับก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมไป